วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาให้ดูร้านขายของ มันทำให้ผมคิดถึงตอนสมัยตอนเด็กอะนะ ที่แบบว่าไปเรียนกลับมาแล้วก็แล้วก็ได้กินน้ำหวานที่เป็นน้ำถุงอะนะถุงแช่ช่องฟรีซเอาไว้ที่มีน้ำแดงน้ำเขียวโค้กแฟนต้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นตอนเด็กทำให้คิดถึงตอนเด็กที่อยู่ที่ไทยอะนะที่คือแบบว่าแม่ทำให้กินตอนเด็กๆนะครับแช่ตู้เย็นมันก็ทำให้ผมคิดถึงในตอนนั้น แต่ที่นี่ที่อเมริกาก็มีขายแบบนั้นเหมือนกัน ที่ผมเคยพูดเอาไว้คลิปก่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ Coconut
Yeah.
Coconut, yeah.
and uh, watermelon.
Mm-hmm.
What is it?
Tamarindo.
Tamarindo. You know tamarindo?
I don't know. Tamarino.
Tamar tamarindo. Yeah, you know.
Tamarindo.
Yes, tamarindo.
What tamarindo? What you eat?
Mm. Me?
Yeah.
¿De qué, amor?
Coronavirus.
Coronavirus.
Yeah, corona. Me corona.
No, no coronavirus. อันนี้ก็เป็นร้านขายน้ำนะครับ
¿De qué, amor?
ที่ผมบอกเป็นน้ำถุงอะนะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อไปกินดู อันนี้จะ
Coconut.
อ่า coconut
Yeah.
coconut
Melon.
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 melon and uh what is it?
Chocolate.
No, banana.
Oh, banana.
Oh, banana.
Banana.
Banana. Yeah.
What?
Yeah. Yeah. Banana. You know banana?
Smooth smoothie
Yeah, some, some like that.
<laughs> and uh banana
One.
one, coconut one
Oye.
and uh
Melon.
melon melon one.
Ya. Uno.
What? How much?
Dos. One dollar.
This is how one dollar. Okay. And uh
Me mandó los tamarindo
Coco.
con el niño.
yes,
Ya. Okay.
coco coco two.
Coco.
Coco. What is five?
Ya.
Yeah, okay.
<laughs> Y,
It's free.
y me está grabando hoy.
Huh?
Free.
Free?
Yeah.
No, no free.
No free.
Me translation? For translation, five dollars more, okay?
Uh, no. <laughs>
Yeah. Okay?
Gracias.
Ok.
No, gracias, gracias.
<laughs> Gracias.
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 Gracias, ok.
Gracias, gracias, no, gracias.
<laughs>
Gracias.
Gracias.
Yeah.
<laughs> อันนี้ก็
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็คือมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็คือน้ำส้มที่แช่แข็งอะนะ อันนี้ก็คือ อันนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลต อันนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นมะม่วง เอ้ยไม่ใช่ กล้วย กล้วย อ้าว ผมซื้อห้าอัน แต่เขาให้ผมมาสี่ ห้า ไม่เป็นไรให้เขาไปนะ ลองกล้วยดีกว่า ไม่เคยกิน มา หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่ ใส่ถุงแบบนี้ เขาก็บอกว่าให้กัดก้นเลย กัดก้น กัดก้นแล้ว <laughs> รสชาตินี่ บรรยายไม่ถูกเลย เดี๋ยวมันหก รสชาติมันจะเป็นแบบเมือกเมือกหน่อย เป็นแบบ เหมือนเอากล้วยมาปั่นนะครับ กับ อืม คือเอากล้วยมาปั่นเลยอ่ะ ปั่นเลยแล้วคงผสมเกลือนิดหน่อย มันก็จะหนืดหนืด เมือกเมือก บอกไม่ถูก อันนี้ไม่ผ่าน อันนี้คือกล้วยนะ เป็นแบบนี้ ตอนแรกผมนึกว่าช็อกโกแลต เขาบอกไม่ใช่ มันเป็นกล้วย อันนี้ไม่ผ่าน ขอทิ้งก่อนอันนี้ก็ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะครับ
ขอทิ้งก่อน
ที่ ที่ผมเอามาให้ดูนะ เป็นร้านขายของอ่ะ เป็นรถเข็นน่ะ เขาเข็นมา เดี๋ยวเนาะงั้นน่ะ เห็นไหมกับลูกเขาแล้วก็แม่สองคนออกมาขายของ ช่วงโคโรนานะ คงไม่ได้มีงานทำนะ เขาก็เลยแบบว่าหารายได้พิเศษแบบนี้นะ พอแบบหารายได้พิเศษแบบนี้คนก็เริ่มมาขายของกัน เดินตาเดินกันอย่างเดียวเลยนะ เดินขายของเดิน ขายน้ำเดินขายข้าวขายพิซซ่าที่ผมเคยให้ดูนะ แต่รถน้ำอันนั้นเขา เขาแบบเขาเขาขายประจำอยู่แล้วอ่ะยังไงก็อันนี้ก็มาให้ดูเป็นคลิปเล็กๆนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาให้ดู เป็นอาชีพเล็กๆที่เขาทำนะ เดี๋ยวก็จะมีอีกหลายอาชีพให้ที่ที่จะให้ดู ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ